แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มสองชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งหน้าสิบเอ็ด อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ แบบฝึกหัด แปดจุดสี่ การนำไปใช้ ข้อหนึ่ง ผลการแข่งวิ่งเปรี้ยว สีเขียวชนะสีแดง สีฟ้าชนะสีเหลือง สีฟ้าชนะสีแดง สีเขียวชนะสีเหลือง สีแดงชนะสีเหลือง สีเขียวชนะสีฟ้า เติมคำตอบ ถามว่า สีเขียวชนะกี่ครั้งนะคะ เราก็ดูจากภาพที่สีเขียวอยู่ด้านหน้านะคะ ว่าสีเขียวชนะก็คือ หนึ่ง สอง สาม สีเขียวชนะ สาม ครั้ง ต่อไปสีแดงชนะกี่ครั้งนะคะ นับสีแดงที่อยู่ทางด้านหน้า ก็คือมี หนึ่ง สีแดงชนะ หนึ่ง ครั้ง นะคะ สีแดงชนะ หนึ่ง ครั้ง ต่อไปดูสีฟ้าค่ะ ว่าชนะกี่ครั้ง สีฟ้า หนึ่ง สอง มีสองนะคะ สีฟ้าชนะ สอง ครั้ง สีเหลืองชนะกี่ครั้งนะคะ นับสีเหลือง สีเหลืองที่อยู่ทางด้านหน้า สีเหลืองชนะ ไม่มีเลย ไม่มีก็ต้องแทนด้วย ศูนย์ สีเหลืองชนะ ศูนย์ ครั้ง สีที่ชนะมากที่สุดเป็นอันดับที่หนึ่ง นะคะ ชนะมากที่สุดจะได้เป็นอันดับที่หนึ่ง ต่อไป เพราะฉะนั้น สีฟ้านะคะ ได้อันดับที่สอง เพราะชนะ สีฟ้าชนะกี่ครั้งคะ สองครั้ง เพราะชนะสองครั้ง สีเขียวได้อันดับที่ สีเขียวชนะสามครั้ง มากที่สุดเลยใช่ไหมคะ ก็ต้องได้อันดับที่ หนึ่ง เพราะชนะ กี่ครั้งคะ สีเขียวชนะสามครั้ง เพราะชนะสามครั้ง สีแดงได้อันดับที่เท่าไหร่ อ่ะ นะคะ สาม สอง หนึ่ง สีแดงก็ต้องได้ สีแดงชนะหนึ่งครั้งก็ได้เป็นอันดับที่สามนะคะ เรียงจากมากไปน้อย สาม สอง หนึ่ง เป็นอันดับที่สาม สีแดงได้อันดับที่สาม เพราะชนะ หนึ่งครั้ง อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มสองชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งหน้าสิบเอ็ด